โอ้
ไปกลางคนเนี้ย ไปกลางโอ้ย
คนที่ถือใบปลิวนะครับยังไงก็ช่วยแจกใบปลิวด้วยนะครับ คนที่ ขับมอเตอร์ไซค์ด้านหลังนะครับก็ลงท้ายขบวนด้วยนะครับ
กาญจนาตัดมานี่ลูก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านใหม่ทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงจากรถประชาสัมพันธ์ ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาดีซึ่งได้ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับซึ่ง การเกิดอุบัติเหตุในตำบลนาดีมี ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ ทางภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองโรงเรียนอุดรพัฒนาศึกษากลุ่ม โรงพยาบาลสถานีโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลนาดีกลุ่มอสมกลุ่มอปพร นะครับ และก็ ภาคีเครือข่ายอื่นๆนะครับ มาร่วมกันรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล ปีใหม่นี้นะครับมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากการเมาแล้วขับนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีกับภาคีเครือข่ายจึงมา เดินรณรงค์นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ การขับขี่ยานพาหนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังขับขี่ให้ถูกกฎจราจรนะครับ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง เช่น หมวกกันน็อกนะครับ หรือขับรถกระบะรถยนต์นะครับ ก็ให้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดนะครับ ในตำบลนาดีของเราโดยมากแล้วจะเป็นการขับรถขณะมึนเมานะครับ ก็ได้มาประชาสัมพันธ์ยิ่งช่วงใกล้